รถจะมาจะข้ามอีก ดังมากนะ นาต้อมนะ คนนี้มียังไงกวะ รถมาจะข้ามอีกก็439นะอัสตรอม เป็นสติ๊กเหมือนกันเลยนะ มา4208ลูกชายผมนะ อันโปรเลยนะ4208คันนี้อัน45นะ นี่เดียวครับโอ้โห ใกล้พอขอรอช่างเครื่องแล้วครับโอ้สุดยอดมาก ว่า ดังเป็นสุดยอดมากครับ เมื่อรถ446ออกไปแล้วครับอยู่ที่ผู้โดยสารที่มีฉวางทานพอเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ได้อยู่รับส่งสถานีและป้ายอยู่รับไปสถานีชุมพรนะครับ นี่ไม่เห็นเนี่ยที่นะโอ้เป็นจอสองราง นี่นะเห็นนะ สองขบวนในรางเดียวไม่เคยเห็นนะ ลืมบอกไปนะ4139นะมีท่อระบบความร้อนลมดูดด้วยนะ ตัวตรงนี้ ไอ้ที่ใส่เม็ดทราย เนี่ยเครื่องยนต์นะเนี่ยเครื่องยนต์นะไอ้เป็นถังไอ้บรรจุเชื้อเพลิงนะครับ ตัวนู้นนะ ตลาดบุรชัดนะ ออกไปแล้วครับรบนเคลื่อนออกแล้วครับรบนเคลื่อนออกแล้ว โอ้ยนี่ก็เปลี่ยนแปลงสุดยอดมากครับ สุดยอดครับสุดยอดรบนหนีไปแล้วครับหนี46ไปแล้วครับโอ้สุดยอดครับ เนี่ยถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ไว้อยู่ครับสุดยอดสุดยอด เป็น39โอ้โหสุดยอดนะ สุดยอดจริงๆ439เอาแล้ว446นะเดี๋ยวเราก็จะออกตามนะเนี่ยออกแล้ว นะครับสุดยอดครับสุดยอด ยอดจริงๆนะครับกับขบวน446นะ ตอมเสียงโอ้โหหวีดดังมากนะ อันนี้ครับสุดท้ายครับปรับปรุงใหม่นะจากโรงงาน ลงส่งโอ้โห ยอด
โปรดทราบผู้โดยสารจะเดินทางไปกับขบวนรถท้องถิ่น
ถ้าออกแล้วตามนะ
445 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีชุมพรปลายทางสถานีหาดใหญ่ให้ผู้โดยสารไปขึ้นที่ชานชาลาที่2ได้เลยครับ
อ้าว นะครับ สุดยอดนะครับ เราจะออกก่อนไม่ได้ต้องรอรบนหรือเปล่าหรือว่าแน่ใจเหมือนกันนะครับ รบนด้วยเอ๊ะพูดถูกจริงๆด้วยนะ ว่าแล้วไม่ถึงบรรทุก ที่ได้เห็นตัวหยอกเล่นหยอกเล่นนะเนี่ย ถูกด้วยฮะ มาแล้วครับรบน ผู้ปิดทองหลังพระนะครับ เหมือนที่เจอชุมทางเหมือนที่ชุมทางต้นพูนะครับ ก็จะเป็นรถของรถชุมพรนะฮะนี่เป็นรถของไอ้ไฟอยุธยานะครับ ถ้าอยู่เนี่ย5 ปีแล้วครับ ให้กลับบ้านแล้วนะคันนี้ นี่ประมาณตั้ง5 ปีแล้วได้แล้วนะ ไม่ใช่5 ปีดิ3 ปีได้นะ ถ้าปี65จะไม่ผิดนะปี66นะถ้าจะไม่ผิดปี66ไม่ปี65นะ นะครับรถรบน โอ้โห สุดยอดครับ การรถไฟประเทศไทยกน3อน3อน1นะ เดี๋ยวน2อันนี้ครับ ตัวตึงตัวแรงนะตัวตีเข็มเลยนะครับ รบลน1รถที่ล้างหินนะครับ เนี่ยแขนไอ้ตรงนี้ไอ้แขนตัวอะไรนะที่เป็นสะพานเลื่อนรางนะครับ ที่เป็นไอ้สะพานเลื่อนตรงนี้ครับ สำหรับไว้ล้างหินนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนซะด้วยโอ้โหสุดยอดนะ ไอ้แขนตัวนี้ไหนๆแขนเนี้ย มันจะล้างหินนะแต่หินที่ไม่ได้มาตรฐานก็ถูกดีดออกนะ รขต1454นะรขตนะเนี่ยรถรบน032โอ้โหสุดยอดนะ